พี่มิกคะคือแบบว่าแบบมีแต่คนว่าแบบพี่เขากับพี่มิกอะหน้าเหมือนกันมากเลยอะ
หรอ
เป็นฝาแฝดหรือเปล่าคะ
ก็ว่าเหมือนครับเป็นพี่น้องกัน
เอ่ย
เหมือนหรอ
หนูต้องบอกว่าหนูคบกัน
เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ
จนหน้าเหมือน
ก็จริงๆนะเพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันบ่อยๆมันก็จะแบบลอกเลียน
อ่า
อืม
สไตล์การยิ้มการพูดจากพี่ท็อปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะแบบว่ามีคนแบบมาดูรูปในโทรศัพท์เนี้ยค่ะแบบว่าอุ๊ยสองคนนี้ทำไมหน้าเหมือนกันจังเลย
ก็เป็นพี่ชายน้องชายไงอันนี้ พ่อแม่ไม่ได้บอก
โอ้ย
เป็นลูกเก็บมาเลี้ยง
อ่า
เก็บมาเลี้ยงแล้วไม่ได้บอกมิก ว่ามีพี่ชายคนโตอยู่นะ
เอ้ย
เพิ่งมารู้ความจริงตอนเจอกัน
ใส่พางอีกแล้ว
อันนี้เกิดมาจากแตงโมครับ
โอ้ย
ไปเรื่อยแล้วอันนี้ไป ไปเหนือแล้ว
คนลอยน้ำมา
เอ้ย
เอาพี่ลอยน้ำมาอันนี้แตงมาเจอกับแตงโม
ใช่ เกิดมาจากแตงโม
โทษนะลอยน้ำมานี่คนหรือตัวผักตบ
เนี่ยเห็นไหม
ลอยมาด้วยกันไง
เนี่ยเราอ่ะ
ที่เขาบอกลอยน้ำมา